ใกล้ถึงแล้ว ว้าวสวยมาก แดดร้อนมาก โคตรฮ้อน โคตรฮ้อนเลยอ่ะเอาป้น
เอาเป็ดเอามือเข้าไปในปากมันหน่อย
ว้าว อ่ะ ดึงดึงดึง ว้าว เราอยู่เกือบเป็นแถวหลังสุดเลยโอ้ยจักรตี คนเยอะมาก นี่เราอยู่ฝั่งนี้ เซเว่น ได้ยินค่ะ อะไร ว้าวคนเต็มเลย เฮ้ย เฮ้ย แมว เหมียวเหมียว อะไรอ่ะ วิบวับวิบวับ
เดินตามน้ำโมวะ
ใครเอาสายคอมเมนต์มาไว้ตรงเนี้ย
รูปทรงในธรรมชาติ
ตัวอะไรวะ
เลิกไป
จากคนเสียของจริงไหมอ่ะ ไม่ใช่ใช่นะ ตัวอะไร โอ้ยเจ็บ
มาหายก
ใช่น้อย
ไม่ตาย
มอสแอเรีย
กะโหลกกะโหลกเขากะโหลก
5 ล้านปีก่อน
กะโหลกวันนี้ กะโหลก ใช่ไหมจริงไหมอ่ะ
ไม่ใช่มั้ง
ใครจะมือ
แม่ บอกแล้วว่า
เฮ้ยตรงนั้นน่ะ เห็นว่าที่เขาครอบอ่ะ
เออตัวจริงหรือเปล่า
ตัวอะไรอ่ะ ดูเหรอ
หอยทาก
หอย
หอยทากเหรอ
ใช่อะไรอ่ะเลย
โอเป็กทำไมต้องจูเขามาอยู่ตรงนี้ด้วยดูดิ
ต้นไม้กินคน
เฮ้ยเดินมากินคน
นะว่าไปแล้ว
มีกระดองกับเป็ก เฮ้ย
ดูดิ
ดองเต่า
จะถ่ายอยู่ได้
ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะตามนะไม่งั้นมันไม่เงาแน่มันไม่เงางาม อันนี้ฝั่ง
ใต้ทะเลดูปลิง
มีปลิงด้วย
ตรงนี้อะไรบอก
อะไรอ่ะ
อ่านดิ เหยียบเต็มเต็มเขากำลังจะ
ไฟล้มหนอน
นี่ตัวอะไรเนี่ยไทยล่อง
คุณ ไหน เอ้ย พูดถ้าเธอขย่งนะเธอจะเห็นว่ามันโผล่ขึ้นมา
ใช่ อยากเห็นแมงกะพรุน
จริงแต่เขาสตาร์ฟไว้ไงมันตายแล้ว
ไปใครพูดเขาเนี่ย แมวป่า น่ารัก
ไม่น่าใช่แมวป่าแล้ว
โอ๊ย มันมีชีวิตอะ มิ่งเบิร์ดอะนะ นกกระเต็น
เราพวกเราต้องตามเพื่อนๆไปเพราะว่า
มันมีชีวิต กระดูกแมวน้ำ
ทำไมอ่ะแมวน้ำแต่ทำไมไม่แคทซีอ่ะ
กระดูกหมา นี่กระดูกอูฐ ที่มันมีเขี้ยวพิษวิเขี้ยวมันแหลมจัง
โอ้นโม
นี่งูอะไร
นโมกระโดดขึ้นไปดูหน่อยตัวอะไร
มันคืองูอะไรอนาคอนด้าเหรอ
หายไปกี่รูปแล้ว
เรื่องราวจากกระดูกงู
เยอะไหม
ไม่ถ่ายวิดีโอเยอะมากกว่า เยอะโอ๊ย นางนี่ ของจริงแน่เลยอ่ะ คุณปุ้น ปุ่นอันนี้ยาวมาก
ตื้นจังเลยอ่ะ
แบบนี้กวางไม่หนัก มันกำลังจ้องมาที่เรา เฮ้ย
หอมอ่ะ
นี่กระดูกอะไรอ่ะ
กระดูกช้างจ้ะ
ช้าง
ช้างธรรมดาธรรมดา
หนูกระดูกช้าง
โอเปกาเขาพูดไหน เขาพูดไหน
อ้าว
เขาพูดที่ไหนอ่ะอ๋ออยู่ อ๋ออยู่ ไหนอ่ะเขาพูดอ่ะพูดอ๋ออยู่
ผมงง
ไปเดี๋ยวสี่คนเดี๋ยวเราไปด้วยกัน
ไปด้วยกันสี่คน เสียงแบบ
เนี่ยดูเขาเป็นเราอ่าน
เรื่องของเขาที่เราควรรู้แล้วเราไปยุ่งเรื่องของคนอื่นทำไมอ่ะ ยุ่งเรื่องชาวบ้าน